ครับสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่นะฮะที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสำนักงานใหญ่นะครับซอยเสรีไทย68นะครับแยก1มีนบุรีกรุงเทพนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะฮะวันที่17ตุลา2564นะครับก็ทุกๆ1อาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เนี่ยเราจะมีการ recheck รถนะฮะจะเปิดฝากระโปรงหน้าหลังนะฮะเช็คในส่วนของ รายละเอียดนะฮะของตัวรถของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับทั้ง บริษัทเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า ทางบริษัทของเราจะ recheck รถยังไงนะครับ นี่นะฮะที่เห็นโซนนี้นะครับก็จะเป็นตัว Toyota Altis นะครับ นะฮะนี่นะครับเราจะ recheck อย่างนี้ทุกๆ1อาทิตย์นะครับก็จะเปิดฝากระโปรงหน้าหลังนะฮะเช็ดนะครับในส่วนของ คราบอะไรต่างๆนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับเพื่อความ มั่นใจนะครับในส่วนของ ลูกค้านะที่จะเข้ามาดูรถนะครับกับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ นี่นะครับ จะเช็คน้ำมันเครื่องนะฮะเช็คฝุ่นอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับมั่นใจได้เลยนะครับกับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับเรา มีมาตรฐานนะฮะในส่วนของการจำหน่ายรถมือสองนะครับที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรีเลยนะครับ นี่นะครับเราก็จะทำเช็ดฝุ่นอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับถ้าลูกค้านะครับก็จะเข้ามาดูรถนะครับมาทดลองขับนะครับก็มาเข้ามาได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย68แยก1มีนบุรีกรุงเทพนะฮะก็เปิดบริการทุกวันนะครับเวลา9โมงนะครับถึง5โมงครึ่งนะครับนะฮะ มั่นใจได้เลยนะฮะกับรถบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับเรามีทีมงานนะฮะฝ่ายจัดซื้อนะครับที่ ชำนาญการนะครับมากกว่า20ปีเลยใช่ไหมฮะ ใช่ปะ20ปีเลยนะฮะแล้วก็ ของบริษัทของเรานะครับก็เปิดทำการนะครับก็มากกว่า20ปีเช่นกันนะครับ ถ้าเรารถของเราไม่ดีจริงนะครับก็อยู่ถึง20กว่าปีไม่ได้หรอกครับนี่นะครับก็จะมีรถกระบะนะครับ รถกระบะรถ SUV รถ PPV นะฮะ นี่นะครับเราจะทำการรีเช็คทุกๆ1อาทิตย์นะฮะ นะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะฮะ วันที่17นะฮะตุลานะครับ2564นะครับก็เวลาประมาณ10โมงเช้านะครับนี่นะฮะ จะให้มาดูมาชมบรรยากาศนะครับ ในการที่เรามารีเช็ครถนะครับทุกๆ1อาทิตย์ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับผม เนี่ยเพื่ออยากสร้างความมั่นใจนะให้ลูกค้านะครับที่ตัดสินใจมาดูรถกับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถของเรานะครับ ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยไม่มีการ สับเปลี่ยนตัวเครื่องแน่นอนนะฮะแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงก็จะเดิมๆไม่มีการแกะไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับเรามั่นใจได้เลยนะครับ ขอให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ ไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับนะฮะและก็ ลูกค้านะครับก็สามารถนะครับ ไปเช็คประวัติกับทางศูนย์บริการได้เลยนะฮะทั่วประเทศเลยทีเดียวนะฮะถ้าลูกค้าไปเช็คเจอประวัติที่ รถของเราสวมทะเบียนมาหรือว่าสับเปลี่ยนเครื่องมานะครับ ลูกค้าขับมาคืนได้เลย แล้วก็รับค่าตกใจไปเลยนะฮะ 50,000 บาทนะครับผมนะฮะนี่นะครับ ขอให้มั่นใจนะครับกับบริษัทของเรานะครับผมนะฮะเดี๋ยว ก่อนจากกันไปนะฮะก็ยังไงก็ขอรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ทางช่องของผมด้วยนะฮะ นะครับ ผมจะมาอัปเดตนะฮะวันนี้ก็มีการ recheck ก็มาอัปเดตให้คุณลูกค้าได้ ชมได้ดูนะครับนะฮะ แล้วก็ก่อนจากกันก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ